สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮ็ดแนวกินแลงนะจ๊ะเนาะ ก็มีตำบักหุ่งใส่หมูยอ ไข่ตุ๋นเฮ็ดแต่เช้าแล้ว เหลือนิดนึงจ้า ตุ๋นไข่ตุ๋น เฮ็ดกินง่ายๆ นะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ฝนก็ตก กินง่ายๆ ไปซะก่อน ตำบักหุ่งใส่หมูยอ บ่เผ็ดดอกจ้า ตำบ่ค่อยเผ็ด ว่าสิตำเผ็ดๆ ก็เฮ็ดบ่ได้จักเทื่อ ไข่ตุ๋นเฮ็ดมื้อเช้านี่แซ่บ ใกล้สิหมดแล้วจ้ะ จ่งไว้กินแลงจ้ะ จ่งไว้กินแลง ก็พี่น้องกินแล้วบ่น้อ เพื่อนๆ น่ะ กินนำกันนะจ๊ะเนาะ แซ่บบ่ ลองซิมดู ตำบักหุ่ง ใส่ ก็ไคอยู่จ้ะ ไคอยู่ ก็บ่เผ็ดปานใด เพราะว่าตำเผ็ดแล้วมันกินบ่ได้ ก็ต้องเอาพอดีพองามจ้ะ ก็เวลาทุ่มหนึ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะ ทุ่มกว่าๆ กว่าๆ ฝนก็ตกปรอยๆ ห้องนี้พายุเข้าฮอดวันที่ 14 จ้ะ ฮอดวันที่ 14 เดือนนี้ก็เดือนมิถุนาเนาะจ้ะเนาะ พายุเข้าฮอดวันที่ 14 ฟังข่าวเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เลยตก อุปสรรคในการเดินทางไปมา คอยระมัดระวังเอาแล้วจ้ะเนาะ ขับรถขับลาบ่ต้องขับเร็ว มีน้ำใจต่อกัน อุบัติเหตุมันก็บ่มี เพราะเห็นแก่ตัวมันก็คือว่านั่นล่ะ เห็นแก่ตัวก็อุบัติเหตุก็เกิด ใครก็บ่อยากให้มันเกิดขึ้นเนาะจ้ะเนาะ ระมัดระวังกันเอา ตำบักหุ่งใส่บักแตงผสมกัน หมูยอจ้ะ ย้านบักแตงเน่า ก็เลยฟ้าวเฮ็ดใส่กัน ผสมปนเปกันไปหมดละจ้ะ กินคือเก่า ข้าว กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ ล่ะจ้ะ ยุงก็หลายหลาย บินไปบินมาจ้ะ บินไปบินมา บ้านอันนี้สีขาวยังเห็นดี